สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปนี้เราจะมาในหัวข้อที่ว่า คุณและศัตรูของคุณในสายตาของเพื่อนร่วมงานเขามองว่าคุณเป็นอย่างไรนะคะสมบัติพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์ ก่อนอื่นเรามาตรวจสอบพลังงานของคุณลัคนาราศีของคุณและศัตรูของคุณนะคะ วิโก้ราศีกันย์ธาตุดิน ทรัสราศีพฤษภ ธาตุดิน ซักซิเทเรียส ราศีธนูชาวธาตุไฟ สกอร์ปิโอราศีพิจิกชาวธาตุน้ำ แคนเซอร์ราศีกรกฎชาวธาตุน้ำ แอรีสราศีเมษชาวธาตุไฟนะคะ แล้วก็ ไฟธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและศัตรูของคุณนะมี 6 8 2 4 1 9 23 แล้วก็ 26 นะคะ สามารถตรวจสอบลัคนาราศีของคุณนะด้วยการกดพอดหยุดเดี๋ยวเรามาดูกันว่า พลังงานของคุณนะคะ เป็นลักษณะอย่างไรนะ เป็นคนนิสัยอย่างไร ตัวตนของคุณเป็นอย่างไรนะคะ พลังงานของคุณและตัวตนของคุณเป็นอย่างไร Ace of Pentacles นะคะ เป็นพลังงานเหมือน ผู้ให้นะคะ อาจจะให้เป็นความรู้ นะ อาจจะให้เป็นกำลังใจ อาจจะให้เป็นการเงินก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับ มักที่จะเป็นผู้เสียสละเนาะ เป็นผู้ให้ผู้เสียสละนะ มีความรักมีความเมตตาต่อบุคคลอื่นโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนใดๆ แต่มักที่จะถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะ เหมือนกับว่าเราตั้งใจที่จะทำบุญนะคะ แล้วเราไม่ได้หวังผลอะไรนะคะ แล้วสิ่งที่ทำไปมันเหมือนกับว่า บุญกุศลที่ทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือ เพื่อนหรือว่าสังคมหรือว่าในสิ่งที่คุณเหมือนกับคืออย่างน้อยๆ นะคะ คนเหล่านั้นก็ควรที่จะตอบแทนคุณกลับมาบ้าง นะ แต่ว่าการที่คุณทำดีหรือว่าทำบุญช่วยเหลือคนอื่นนะสิ่งที่คุณได้รับคือเรื่องราวที่มันเหมือนกับว่าเป็นความทุกข์ใจเป็นความไม่สบายใจ คุณอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับมี มากๆในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง นะ แล้วก็มีความโดดเด่นมีความรู้มีความสามารถ นะคะ ให้คำปรึกษาช่วยเหลือคนอื่น แต่มักที่จะถูกคนอื่นนะ กลั่นแกล้งหรือว่านินทาหรือว่าใส่ร้ายป้ายสีนะคะ เพราะว่าความโดดเด่นของคุณ นะ เพราะว่าตัวของคุณเนี่ยเหมือนกับว่า อาจจะมีในเรื่องของสิ่งที่เขา อิจฉาหรือว่าไม่ชอบนะแม้คุณจะไปช่วยเหลือคุณจะไปช่วยเหลือใครๆนะคะแต่นะคุณไม่ได้คาดหวังสิ่งใดแต่คนเหล่านั้นเหมือนกับว่าคืออาจจะไม่ได้มองเห็นความดีของคุณไม่ได้มองเห็นความรักความเมตตาที่คุณมีให้หรอกนะสิ่งที่เขาตอบแทนคุณกลับคืนมาเป็นในเรื่องของความเจ็บปวดความเสียใจความเสียดายนะนะรู้อย่างเงี้ยฉันไม่น่าช่วยเขาเลยรู้อย่างงี้ฉันไม่น่าให้เขาไปเลยนะอาจจะเป็นในเรื่องของการช่วยเหลือในเรื่องของการหยิบยืมเงินหรือว่าให้คำแนะนำต่างๆนะคะโดยที่เรานะโดยที่เราไม่ได้คาดหวังในเรื่องของการที่เขาจะต้องมาให้เราหรือว่ามาตอบแทนบุญคุณเรานะคะแต่สิ่งที่คนเหล่านั้นตอบแทนคุณกลับมาคือความอิจฉานะ ในเรื่องของการนินทาใส่ร้ายป้ายสีหรือว่าเวลาที่คุณต้องการขอความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆแต่ไม่เคยได้รับเลยอ่ะมีแต่คนหนีหายหน้าไปประมาณเนี้ยนะเราเกิดมาเพื่อเป็นผู้ให้เนาะ นะคะแต่เราไม่ได้คาดหวังในเรื่องของการที่จะ ให้คนอื่นนะมาช่วยเหลือเรานะแต่ใดๆแล้วถ้าแบบเราทำดีไปแล้วเรารู้สึกว่า เราช่วยเหลือเขาไปแล้วเขาไม่เคยช่วยเหลือเราเลยนะคะเราก็หยุดนะหยุดให้หยุดช่วยนะคะ เพราะว่ามันจะมีบางคนที่เหมือนกับว่า อาจจะใช้ ความรักความเมตตาจากเราเนี่ยนะคะมาทำร้ายเราในรูปแบบต่างๆเนาะ เรามาดูพลังงานของศัตรูของคุณนะเป็นพลังงานแบบไหน เป็นคนอย่างไรนะคะ ตัวตนของพวกเขา The High Priestess เป็นคนลึกลับนะคะ พลังงานของศัตรูของคุณเป็นพลังงานของคนที่แบบทำตัวลึกลับ นะคะไม่ค่อยจะเปิดเผย แล้วก็นะคะมีปัญหาหรือว่ามีเรื่องราวทุกข์ใจ ไม่สบายใจเนี่ยเป็นคนที่เก็บเรื่องราวเก็บปัญหาเงียบเลยเรื่องของตัวเองเนี่ย ไม่เล่าให้ใครฟังหรอกนะคะปัญหาของตัวเองไม่เล่าให้ใครฟังนะคะปกปิด ปิดบังเงียบนะคะแต่เรื่องราวของคนอื่นเนี่ยอยากรู้อยากเห็น นะคะแล้วก็คือตัวเองมีความทุกข์นะแล้วก็เลยอยากจะรู้เรื่องราวความทุกข์ของคนอื่น เพื่อที่จะเหมือนกับว่าตัวเองจะได้มีความสุขแล้วก็สบายใจคือถ้าแบบตัวของศัตรูของคุณทุกข์หรือว่ามีปัญหาทุกข์ใจเนี่ยคือแบบเขาไม่มีทางออกไงเขาไม่สามารถจะหาทางออกได้นะสิ่งที่เขาทำได้ก็คือไปรับรู้เรื่องราวความทุกข์ร้อนของคนอื่นเยอะๆนะเขาจะได้มีความสุขนะคะประมาณนี้มันก็เหมือนกับว่าคือ ชีวิตของเขาน่าสงสารนะเพราะว่าอาจจะเจอปัญหาเจอเรื่องราวมานะแล้วก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ นะแล้วก็เหมือนสิ่งที่ทำได้ก็คือ ไปแอบรับรู้ไปแอบรับฟังเรื่องราวของคนอื่นความทุกข์ของคนอื่นตัวเองจะได้มีความสุขแล้วก็สบายใจยังมีคนทุกข์เหมือนเราเนาะประมาณเนี้ยนะคะ เรามาดูกันว่า พลังงานของคุณและศัตรูของคุณนะคะในสายตาของเพื่อนร่วมงาน แถวแรกจะเป็นพลังงานของคุณนะคะแถวที่สอง จะเป็นพลังงานของศัตรูของคุณในสายตาของเพื่อนร่วมงานนะคะ พลังงานของคุณเป็น The World เนาะ ในสายตาของเพื่อนร่วมงานเนี่ยมองว่าคุณเป็นคนที่ จิตใจดีมีทัศนคติที่ดีนะคะเป็นคนที่ชอบให้ชอบช่วยเหลือชอบแบ่งปันนะเป็นคนดูแบบดูรวยมีน้ำใจ นะดูมีสิ่งของข้าวของเงินทองนะคะดูประสบความสำเร็จอะนะคะดูเก่ง ดูมีความรู้มีความสามารถนะคะเก่งทุกด้านเลยในเรื่องของการ สร้างความมั่นคงในชีวิตนะในการหารายได้นะคะแล้วก็เหมือนกับเรียกว่าเนี่ย9เหรียญคือเพียบพร้อมทุกอย่างเลยนะ ควรค่าที่จะเจอคู่ครองคนรักที่ดีนะคะ แล้วก็พลังงานของศัตรูของคุณเป็นพลังงานของคนที่มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจ มีความทะเยอทะยานอยากนะคะอยากเด่นอยากดังอยากดีอยากรวยนะคะอยากเก่งอยากสวย นะคะแล้วก็มองถึงอนาคตข้างหน้า แล้วก็ ศัตรูของคุณนะอาจที่จะเหมือนกับ ไม่ชอบที่จะ แข่งขันกับใครก็ได้นะไม่ชอบที่จะเอาชนะใครไม่ชอบที่จะไปสนใจเรื่องราวของใครนะคะเป็นพลังงานที่สูสีกันเนาะเนี่ย คุณรวยอยู่แล้วนะคุณสวยคุณเก่งอยู่แล้วคุณทัศนคติดีนะคิดบวกอยู่แล้ว แต่พลังงานของศัตรูของคุณน่าจะเป็นพลังงานของคนที่แบบมุ่งมั่นตั้งใจมากๆทะยานอยากเป็นอยากเด่นอยากดังอยากดีอยากได้ และพลังงานของคุณในสายตาของเพื่อนร่วมงาน The Judgment คุณอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับเคยมีปัญหานะคะเคยมีในเรื่องของวิบากกรรมในอดีตนะเกี่ยวกับปัญหาการเงินเกี่ยวกับปัญหาคู่รักคนรัก นะแล้วก็เป็นพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายนะที่ต้องดูแลตัวเองมีความรับผิดชอบนะก็เป็นคนที่มีจิตใจ นะเอื้อเฟื้อแบ่งปันช่วยเหลือคนอื่นนะเมตตาต่อคนอื่นและพลังงานของศัตรูของคุณเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับ เรียกว่า ไม่ค่อยได้สนใจในเรื่องของบาปบุญคุณโทษนะคะ แล้วก็ไม่เชื่อในเรื่องของ ดวงชะตาฟ้าลิขิต นะคะไม่เชื่อในเรื่องของโชคชะตา ไม่เชื่อในเรื่องของบุญกุศล นะคะประมาณนี้คือแบบเขาคิดว่าตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่ เป็นคนดีนะเป็นคนมีบุญอยู่แล้วเกิดมาเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะเป็นคนที่เหมือนกับว่าคือ บาปบุญอะไรนะคะเขาไม่รู้หรอกนะเขาไม่รับรู้ แต่ตอนนี้คือตัวเขาเนี่ย คือเป็นช่วงของการที่เขาประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็เรียกว่าเป็นคนที่กำลังที่จะเหมือนกับได้รับการชื่นชม ได้รับคำยกย่อง มีชื่อเสียง นะ มีคนนับหน้าถือตา ด้วยบุญบารมีของเขาเองนะคะ แต่เขาก็ไม่ได้เชื่อในเรื่องของวิบากกรรมใดๆนะคะ เขาไม่เชื่อว่า บาปกรรมใดๆจะทำให้ชีวิตของเขาตกต่ำหรอก แต่ตอนนี้ชีวิตของเขาดูกำลังรุ่งโรจน์นะคะ ดูกำลังที่แบบเจริญก้าวหน้ามีชื่อเสียง นะคะ แล้วก็ เพื่อนร่วมงานของคุณมองว่าคุณเนี่ยคือเป็นคนที่ The Magician นะ สามารถที่จะบริหารจัดการชีวิตของตัวเอง ดูแลคนในครอบครัว นะคะ รับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเอง โดยที่แบบ คือไม่มีใครมาช่วยเหลือคุณเลยอะทำคนเดียว นะคะ เหมือนกับว่าทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพียงลำพังคนเดียว แล้วก็เป็นคนรักครอบครัวมากๆนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับเรียกว่า คือ ดิ้นรนทุกสิ่งทุกอย่างทำเพื่อคนในครอบครัว แต่ส่วนศัตรูของคุณในสายตาของเพื่อนร่วมงานมองว่า เขาเนี่ยนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ เขาเป็นคนที่เก่ง เขาเป็นคนที่เหมือนกับมีความพยายาม มีความอดทน มีความที่ มุมานะอุตสาหะนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของการได้รับการช่วยเหลือ จากผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะ มีความรัก มีความเมตตา มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่เหมือนกับว่า มาจากความรู้ความสามารถของเขานะคะ เขาอาจจะเรียนจบสูงมานะ แล้วเขาก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความรู้ความสามารถของเขา โดยที่เขาไม่ได้หวังพึ่งในเรื่องของบุญวาสนา หรือว่าชะตาพรหมลิขิตใดๆ หรือว่าไม่ได้มีความโดดเด่นนะ แต่เขามีความรู้ นะ ติดตัวมาจากที่เขาเรียนรู้มานั่นแหละ แต่ตัวของคุณคือเป็น The Magician เป็นคนที่มีพรสวรรค์ นะคะ มีความพิเศษในตัวของคุณ คอยช่วยเหลือให้คุณประสบความสำเร็จ พลังงานของคุณนะ เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่ามีเซนส์ นะคะ เป็นคนที่เหมือนกับรอคอยโอกาส รอคอยในเรื่องของการที่แบบเหมือนคิดว่าถ้าหากเรา เคย ทุกข์นะ เคยมีปัญหา เคยมีอุปสรรคใดๆนะ แล้วเราก็เหมือนกับว่าอย่าเพิ่งรีบร้อนนะ ไม่ใจร้อน นะคะ แล้วก็รอได้ แล้วก็เหมือนกับพยายามที่จะเหมือน ไม่แสดงออกถึงความที่หยิ่งยโสในเวลาที่ตัวของคุณประสบความสำเร็จ แต่พลังงานของศัตรูของคุณเนี่ยพยายามที่จะเป่าประกาศ พยายามที่จะบอกคนอื่นนะ พยายามที่จะใช้ พลังอำนาจนะคะ บารมีวาสนาในตัวเขาเนี่ยเป่าประกาศบอกคนอื่นข่มขู่คนอื่นนะว่าตัวเขาเนี่ยเก่งมาได้ด้วยตัวเองนะประสบความสำเร็จมาได้ด้วยตัวเอง เนี่ยนะพรสวรรค์ของเขาคือความขยันนะคะ ไม่ได้พึ่งพาบุญวาสนาดวงใดๆเลยนะ ก็พื้นดวงชะตาของเขา นะ ก็คือเป็นคนที่เหมือนประสบความสำเร็จ มาในรูปแบบของการที่นะเติบโตมานะมีคนสนับสนุนช่วยเหลือนะไม่ต้องไปดิ้นรนไม่ต้องไปเดือดร้อนอะไรคือมีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาในตำแหน่งหน้าที่การงานนะโดยที่แบบ เขาอาจจะเกิดมาในครอบครัวที่ค่อนข้างที่จะมั่งมีแล้วก็ร่ำรวย นะสิ่งที่เขาทำก็คือมาจากความรู้ความสามารถของเขา นะคะ คือมันอาจจะไม่ใช่พรสวรรค์ที่แบบติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดแต่มันเป็นพรสวรรค์ที่เขาแสวงมาณปัจจุบันชาตินี้ นะคะแล้วเขาก็มีความกระหยิ่มยิ้มย่องในใจฉันไม่เห็นต้องมีพรสวรรค์ใดๆเลยนะแต่จริงๆแล้วตัวเขาคือแบบ อาจจะมีพื้นฐานดวงที่มีเรื่องของการได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะเกิดมาในตระกูลที่ร่ำรวยมากกว่าคุณแต่คุณเป็นคนที่เหมือน เรียกว่านะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะ แล้วก็ตัวของคุณ พอมีในเรื่องของ บททดสอบของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็ทำให้ตัวของคุณเนี่ยต้องเจอในเรื่องของวิบากกรรมต่างๆนะเจอในเรื่องผลกระทบเวรกรรมต่างๆเนี่ยนะคะ คุณถึงมีในเรื่องของความมั่งคั่งมีความร่ำรวยนะแต่ศัตรูของคุณเนี่ยประมาณที่แบบเกิดมาในตระกูลเศรษฐีนะได้รับการดูแลได้รับการช่วยเหลือนะกินอิ่มนะกินดีอยู่ดีมีความสุขนะได้รับการประคับประคองได้รับการดูแลเอาใจใส่จากพ่อแม่ นะคะได้รับความรักเนี่ยไม่เคยขาดเหลืออะไรเลย นะคะแต่ตัวของคุณคือแบบมีประสบการณ์ ในเรื่องที่ไม่ดีอะนะคะ แล้วก็ทำให้จิตใจของคุณมีในเรื่องของ ความเข้มแข็งด้วยประสบการณ์ชีวิตนั่นแหละแต่ส่วนศัตรูของคุณเนี่ยคือเขายังไม่เคยเจอวิบากกรรมในเรื่องของบททดสอบเลยนะคะก็เลยมีพลังงานของคนที่เหมือน มีความเป็นเด็กกระหยิ่มยิ้มย่องในใจว่าตัวเขาเนี่ยคือแบบประสบความสำเร็จด้วยตัวเขาเองนะอะไรเงี้ยนะคะ และเพื่อนร่วมงานนะคะ ก็มองว่าตัวของคุณ เหมือนกับยินดีอะนะเพื่อนร่วมงานนะคะมักที่จะยินดีกับคุณหรือว่าแสดงความดีใจกับคุณนะที่เห็นเหมือนกับว่าตัวของคุณเนี่ยสามารถที่จะผ่านปัญหาหรือว่า แก้ไขสถานการณ์แก้ไขปัญหาได้ด้วยตัวเองคือเก่งอะนะทำไมถึงเอาตัวรอดได้เก่งทำไมถึงสามารถที่จะเหมือนกับดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีนะคะในขณะที่เพื่อนร่วมงานของคุณมองไปที่ศัตรูของคุณมองว่าคือแบบแค่เจอปัญหานิดเดียวนะทำไมถึง มีความที่นะคะไม่ยอมรับประมาณนี้คือแบบอาจจะมีเหตุการณ์ที่มันผิดพลาด นะที่ศัตรูของคุณรู้สึกว่า ไปอิจฉา นะคะคือเขาอะรู้สึกไปอิจฉาหรือว่ารู้สึกไม่ชอบคุณที่เห็นคุณประสบความสำเร็จ นะแต่พอเหมือนว่าพอเขาแพ้หรือว่าเขาไม่ได้รับการยอมรับนะคะแล้วก็ทำตัวเหมือนกับว่าไม่เคยยินดีไม่เคยชื่นชมคุณเลยอะกลับมีความรู้สึกไม่ชอบในเวลาที่คุณมีความสุขประมาณเนี้ยเพื่อนๆเขาก็เลยมองว่าศัตรูของคุณเนี่ยคือเป็นคนแล้งน้ำใจเนาะเป็นคนที่แบบไม่มีน้ำจิตน้ำใจต่อเพื่อนๆต่อคนที่แบบตกทุกข์ได้ยากอะนะคะประมาณนี้คือ เพื่อนๆของคุณเพื่อนร่วมงานของคุณก็มองว่าศัตรูของคุณเนี่ยคือนิสัยแย่นะคะที่แบบรู้สึกอิจฉารู้ว่ารู้สึกไม่ชอบคุณแทนที่จะสงสารคุณ นะคะแทนที่จะเห็นอกเห็นใจคุณประมาณนี้ และนะตัวของคุณเนี่ยคือเหมือนกับ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของ บุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างนะคะมีศัตรูนะที่คอยคอมเมนต์ ที่คอยใส่ร้ายป้ายสีนะคะที่คอยแต่งเรื่องแต่งราวนินทาหรือว่าหาข้อผิดพลาดในตัวคุณ แล้วก็มาเล่านะทำให้คุณอับอายขายขี้หน้าแต่คุณก็ไม่เคยที่แบบจะมาแก้ตัว นะหรือว่าจะมาที่แบบ มาพูดนะแก้ตัวให้กับตัวเองหรือว่ามาพูด ให้คนอื่นเชื่อในสิ่งที่คุณทำประมาณนี้คุณไม่เคยสนใจนะไม่ว่าคนอื่นจะพูดหรือว่าจะกล่าวโทษอะไรกับคุณนะคะแล้วส่วนศัตรูของคุณเนี่ยประมาณที่แบบคือชอบรวมกลุ่มรวมพวกอยู่คนเดียวไม่เป็นนะคะกลัวแต่คนอื่นจะใส่ร้ายป้ายสีตัวเองกลัวแต่คนอื่นจะนินทาตัวเองแต่ตัวเองเนี่ยคือแบบชอบเก็บเรื่องราวเก็บปัญหาของคนอื่นมาพูดมานินทานะคะแล้วก็ เหมือน นะเหมือนรู้ทุกอย่างเหมือนรู้ทุกเรื่องอะไรประมาณเนี้ยนะเหมือนทำตัวเหมือนรู้ทุกอย่างรู้ทุกเรื่องนะแต่จริงแล้วคือแบบบางครั้งก็ไม่ได้รู้ทุกอย่างนะคะแล้วก็นำมาพูด นะแล้วสุดท้ายแล้วคือเหมือนกับอาจจะมีคนที่ จับผิดได้หรือว่ารู้ความจริง ศัตรูของคุณก็เลยเหมือนกับนะต้องทำตัวนิ่งประมาณนี้คือเหมือนกับว่าชอบไปสุงสิงกับคนนั้นคนนี้ชอบไปนินทาคนนั้นคนนี้นะแล้วก็ทำว่าเหมือนตัวเองรู้ทุกอย่างรู้ทุกเรื่องแต่สุดท้ายแล้วพอเขามารู้ความจริงนะคะไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนเนาะเป็นคนที่เหมือนกับว่าชอบยุ่งเรื่องราวชาวบ้าน นะคะชอบเอาเรื่องของชาวบ้านเรื่องไม่ดีของชาวบ้านไปพูดนะคะเพื่อนๆเขาก็เห็น เพื่อนๆนะเพื่อนร่วมงานเขามองเห็นว่าคุณนะเป็นคนที่มีความอดทน นะมีความพยายามมีความที่แบบ ขยันมากๆในการที่จะ หาเงินสร้างรายได้ดูแลครอบครัวนะคะแล้วก็เป็นคนมีน้ำจิตน้ำใจคือไม่ได้รวยมาก นะไม่ได้มีมากเท่าไหร่แต่มักที่จะชอบทำบุญนะช่วยเหลือคนอื่นมีน้ำจิตน้ำใจแบ่งปันคนอื่น นะแล้วก็เพื่อนๆร่วมงานนะมองเห็นศัตรูของคุณคือแบบเป็นคนเหมือนพูดดีอะนะเป็นคนที่ชอบพูดนะชอบสั่งชอบบอกนะชอบสนทนาปราศัยกับคนอื่นแต่พอเหมือนกับว่า ให้ทำงานจริงๆใช้แต่ปากเนี่ยนะคะใช้แต่ปากใช้แต่อารมณ์ข่มขู่คนอื่นสั่งงานคนอื่นอย่างเดียวเลยแล้วตัวเองก็ไม่ทำ นะคะเพื่อนๆก็รู้สึกแบบรำคาญจังเลยนะทำเป็นเหมือนตัวเองเก่งตัวเองแบบมีอำนาจนะคะมาสั่งงานคนอื่นแต่ไม่เคยที่จะเหมือนกับว่ามีน้ำจิตน้ำใจหรือว่าทำงานช่วยเหลือคนอื่นนะคะมีแต่จะเอาเปรียบคนอื่นเนี่ย เหมือนกับว่าได้รับ มอบหมายให้มาดูแลแต่เหมือนกับว่าไม่อยากจะทำนะออกแต่คำสั่งประมาณนี้แล้วก็เวลาที่จะได้ผลงานนะก็พูดเอาดีเข้าตัวเองนะคะแล้วก็เอาชั่วใส่คนอื่นประมาณนี้นะต่อหน้าก็อีกอย่างหนึ่งลับหลังอีกอย่างหนึ่งนะคะประมาณเนี้ยนะคะคือเพื่อนๆร่วมงานเขาพูดถึงศัตรูของคุณนะคะเหมือนทำดีนะดีต่อหน้าแต่ลับหลังนะคะนินทาเนาะก็ประมาณนี้นะมันก็มีความแตกต่างกันนะคะก็ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ